สวัสดีค่ะ มาดูความซุกซนจ้า แก๊ง3อตื่นมาป่วนแล้ว ดื้อค่ะครับพี่น้อง คุณแอนนี่2 โล 8แล้วนะคะ ช่างเมื่อวาน คนนี้2 โล 6 2 โล 6นี่แหละค่ะ คนนี้ 1.3 ค่ะ ไอวี่ลูกไส้หลานะคะ พี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามหนูด้วย สวยคมขำนะคะ ผิวเนียนนะคะ เอมมี่ <laughs> นี่ ป่วนหน้าดูเลย ป่วนหน้าดูเลย ดื้อสุดๆตอนปวดตอนตื่นใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 14 กันยายน 66 นะคะแม่เพิ่นมาค่ะ เอิ้นขวัญมานะคะ ตอนนี้ 5:20 น.นะคะ ตอนที่ถ่ายทำคลิป 5:20 2 เดือน 4 วัน แม่เริ่มไม่ให้นมแล้วค่ะ แม่เริ่มบ่อยากให้ดูดนมแล้วจ้ะ นี่คลิปเรียวเลยนะคะเนี่ย <laughs> จะไม่ได้ภาพสวยๆนะคะ เพราะว่าบ่ได้ใส่คอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า แต่จะได้ความวุ่นวายสุดๆ ป่วนสุดๆ จะไม่ได้ภาพสวยๆนะคะ จ้า อย่าลุมน้องลูก อย่าลุมน้อง เอิ้นขวัญ ไม่เอา ไม่เอา อย่าลุมไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กมันโดนลุม ไอวี่ สงสัยจะบ่ใหญ่กว่านี้ละจ้า ไอวี่ 2 เดือนกว่าเลี้ยง 1 กิโล 3 ขีดเนาะค่ะ ประมาณ 1 กิโล 3 ขีด ถ้าจำไม่ผิด ชั่งเมื่อวานนะคะ เอ้ย ดื้อคักค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ นะคะ ความวุ่นวาย ความวุ่นวายนะคะ ถ้าใส่คอกเราจะได้ภาพสวยนะคะ เดี๋ยวจะใส่คอกให้ดูนะคะ นี่จ้า ได้ภาพสวยๆ เลยจ้า <laughs> ได้ภาพสวยๆ เลย นี่ <laughs> ได้ภาพสวยๆ เลย <laughs> ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ